ได้๋ยนี้พี่น้องไงเนาะดูกระศิขาของเฮียนแล้ะมวยเงินทรงเฮียนแล้วบ้านนี้เนาะเออใช่ใช่ใช่มากคนสิเขาของเฮียนใหม่น่ะสิเอาเงินให้มะบอมาพี่มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเงินให้่เอานั่งดีดีนั่งดีดีโอ้ยเอาเงินเอาไปเอาเงินมาซื้อขนมไว้อยู่แต่หลังพ่อบาดนี้พี่น้องไง โอ้ยเลียลซาดบาดนี่ไอคอนไอคอนมีกล้องด้วยไหมเม่นแม้ว่าเป็นเม่บัรเมฆบัรเป็นยูทูบบาดนี่เนาะลูกบรรไอบ่าได้เด้อแบบนี้ทางรถบัสเตียงเพื่อนพี่น้องเลยเนาะแกใบประตูพร้อมอุปกรณ์พี่น้องเลยเนาะมามอบให้ทางครอบครัวของ โดยทางน้องไอเดียเนาะเพียงเนาะใกล้จะแล้วแล้วเพื่อนเพียงไอ้เพื่อนชานบ้านซองเราเอ้าเนาะมื้อนี้กะกรับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะเพียงเนาะพบพ่อกันกับบ่าวจันอีกแล้วพีองเลยเอ้าพบพ่อกันมื้อนี้เนาะเพียงเนาะบ่าวจันพาพี่พานนองอยู่ที่บ้านดงหมักแกวเด้อพีองเ้ย เนาะเอา้านี่แหละพี่น้องไงเห็นเครื่องปลูกคองพังอือ้อคืออยู่เนาะแล้วก็หลังคาสีฟ้าๆนี่พี่น้องไงเป็นเฮือนไผ่ไปบ่ได้เนาะเพียงเนาะนอกจากเฮือนคองน้องกล้วยหรือว่าสาวกล้วยพี่น้องไงเนาะอ่าถือว่าห่างหายไปนานโดนนานเติบพี่น้องไงโบได้เข้ามาเวียนมาเยี่ยมมายามเราเลยเนาะอ่าตั้งแต่เราว่าไปไทยตั้งแต่เมื่อก่อนพูดเลยพี่น้องไง อ่าบ่อจัน์เอาห่านกับเมื่อเลี่ยงกับโจย้ยไงพี่น้องเลยเนาะอ่าบ่ได้เบียนเขามามาเลยกับพ่อครับผลละปลูกเราคือเก่าพี่น้องเลยมืดืออคือคอยู่เนาะต้นมะม่วงมะมันท่วมหัวว่าแล้วพี่น้องเลยโอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาเมื่อนี้กะมีโอกาสเลยมาทางนี้กับบ่อเตียงเพ่นเนาะให้บ่อเตียงเพ่นไปมอบใบประตูท่าทาั้งนั้นพี่น้องเลยก็เลยมีโอกาส เข่ามาดินไม่เอ็นเบืองก้อนพี่น้องไอ้น้องเพื่อนเฮ็ดไปสั่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะมีอาชีพที่ว่าพัฒนาไปอีกขั้นแล้วบอกด้วว่าจังใดพี่น้องไามาเยี่ยมมายามเพื่อนน้ำกันเนาะป้าบุได้เข่ามาแต่โดนพี่น้องไงมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าดินดอนตอนหย่าเล่ากับสะอาดสะอ้างคือเก่าพี่น้องไงเนาะพี่น่าดึกจนอัาสบายดี สวัสดีโอ้ยโอ้ยล่ะจนใหญ่แล้วอันนี้เนาะอืมต้องพี่น้องไงเป็นจังไดเป็นจังไดเห็ดไปสังอยู่เนาะอันนี้เนาะปลูกทั่วอยู่ไปวันนี้เลยอ้อาตัวเอานังกอนนังกอนเสียขอลมน้ำเน่พี่น้องไงเนาะวันนี้มาเยี่ยมแต่โดนเป็นจังไดแปลงพ่อละัดแมวซนบังเท่พี่น้องไงจำกันได้อยู่บนน้องพี่น้องเนาะสาวน้องกล้วยพี่น้องไง ได้จักกันได้จักเดือนได้ในจักปีแล้วนี่เก้าเดือนแล้วอ่าตั่งเตะเพิ่นคลอดผู้บาดจันทร์ก็บ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าใช้เสื้อเอื้อยเพิ่นไปใช้แลมีนาเอ้ยมาสบายดีลูกอืสบายดีน้องมีนากับพ่ออยู่ทางนั้นเนาะโอ้คิดว่าอยู่ไทยอยู่หยังบ่แม่นเนาะบ่มไทอยู่บ้านแล้วแต่ว่ากาสิได้ไปเยี่ยม เอื้ออีกรอบหนึ่งไปเยี่ยมแบบไปหาเพื่อนไปเบิ่งหน้าเบอร์อะไรกันเลไปวันกี้นี้กันเลยโดยโดยโดยพี่น้องเลยไปมาแต่โดนเติดแล้วว่าตั้งแต่มือไปก่อนนะโดยโดนเละเห็ตหน้าจนสิแล้วเนาะจนเหดหน้าเป็นทงพุ่นประจักษ์อันนี้ไม่ได้เห็ดบ่บ่มีหน้าเลยยันว่าหาเหดหน้าคนบริมีบริห็ดเนาะบมีอุปกรณ์เนาะ รถอันที <c oughs> <c oughs> <c oughs> <uh ่เอามาดาวก็ยังเอาไปคืนเขาแล้วอ้าวพี่น้องก็สร้างว่าฮะเดอหาเงินบ่ทันอ่าโอสยดีอ้ายเนาะโอ้บ่ได้เห็นกันโดนพี่น้องก็เป็นจังได๋อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงแวะมาดินน้ํมื้อนี้เออบ่เตียงเพิ่นมาเฮือนน้องไอเดียก็เลยโอ้ไปเยี่ยมเบิ่งเอ่อครอบครัวของสาวยก่อนว่าเป็นจังได๋แลมาบัดนี้ลูกจนใหญ เออนตกของไปหาให่นมอันแปลงทะเลทรายแมวเห็ดล้มแม่ประมาณนั้นต่ําน่ะมันเพเลยเออค่ะใส่น้องมีนาเพิ่นอายคือเก่าอยู่บ่สิอายคือเก่าอยู่แหละเนาะเลยอายหักเก่าไว้ดีขึ้นหน่อยนึงอือแต่ว่าอายันให้วาบ่ไปสู้เลย่่น้องจักอันนี้เนาะโดยน้อง่น่แหละ่โอ้ย แปลกตาบ่มาพี่มาพี่น้องหล่ามาพี่มาเบิ่งกยุ่ยเป็นสาวเลียวบ่พี่น้องเข่าของเฮียนนี่ยได้ชิ้นน้อยหนิเนาะนี่ขนมนี่ยมาเอาขนมมาเอาขนมเอาขนมเดี๋ยวนี้เอาขนมมาฝากให้พีนแน่เดี๋ยวมาเยี่ยมพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวโอ้จะเป็นสาวมาสบายดีก็สบายดีเดี๋ยวสบายดีเบิร์กอันสบายดีนู้ดนี่อายเถอได้ไอ้เนาะบ่อันแบบ พวกเขากับ่ได้มาเยี่ยมแล้วเลยเนาะปะเราเลยก็เลยเราก็เลยเป็นกีอายไปเลยแบบนี้บ่คือบ่ไปดินน้านองไอเดียนะอยู่เฮือนทั้งนั้นบ่บ่ลื่กันกับเตยนี่ได้อยู่แถวบ้านนี่แบบคนละกุ่มนะบอกง่ายง่าโอจนเป็นสาวแบบนี้พี่น้องจักปีแล้วก่อเนาะนี่หปีห่าแตได้พี่น้องเลยเขาเฮียนว่าปีนี้เป็นยังไดเก็ะเพิ่นสีบ้างแผนในเพิ่นว่าสีเอาเพิ่นเขาเฮียนมี ปีนี้ให้ยเป็นเฮียนข่าวจะได้เฮียนว่าเฮียนป่าแน่นเนีนที่ดังเเนาะนี่เฮียนเมหักเจ้าเตมซื้อสุดนักเฮียนให้สุดหนึ่งกับเกือบกัอีหยังแหลยเลยเชื่อเุนข่าวของเฮียนมาเลยเดิเข่าในบ้านนี่เด้อเนาะโอ้ยในบ้านกับพอนี่แหละไปส่งไปครับเด้อบ่ให้ขี่รถไปเองก็ะยาเนาะ่าติที่น้องเลย ค่ะเจ้ามีคู่ซ้อนหรือบ่อใบ้านเท่านี้ก็งใายเข่าหงเยนเลยพอได้มีหมู่มีคู่พอได้สักหน่อยเพิ่นลจะเป็นเด็กที่ว่าบ่อเข่าหมู่เลยได้เนาะบ่อเพิ่นเข่าหงเรียนเวลาเข่าวงเรียนเข่าบ่อเอ๊ะนี่ข้างหลังแหละพี่น้องไงเอลมวนลูกใช่เพิ่์นี้มาเลี้ยงพอได้ลูกมันเพิ่นก็เคยมีครอบครัวแต่เก่าแต่ว่าเมียเพิ่นลอาศัยก่อนนะเมียตาย เอาไม่เห็นบ่โดนะบไอสดูลูกขาใหญ่แล้วตะบันนี้คนมีงวูเลยไปเอาของเพื่อนมาเลี้ยงเลี้ยงเอาลูกมันเนาะโดยโดูไปทั้งใดสั่งงูควายตอนนี้ไปเอาไปผูกใส่บนทางบนเพื่อนั่นบนที่น้องเขาอยู่ตะเกามันนี้โอ้่หผูกเดินอยู่ทางนั้นเนาะมีบนเลี้ยงเลี้ยงตามเดินเฮือนคนนะบอสอะไรกันโอ้ยน้องพี่น้องเนาะมากะมืดเออคือคือเก่านึกว่าสีแปสีแป็ มีแต่ผลเราปลูกพี่น้องไงอ่าแบบประยุทธ์ไปได้เลยเนอะอ่ะอาารย์เขื่องปลูกนี่เลยพอได้ขายพอได้แก่เนาะคือบ่ค่อยเห็นกันเลยเนาะช่วงนี้เนาะบ่ได้ไปตลาดตะได้บ่ดูว่าจังไดโบได้ไปและช่วงหันบัดเดือนแน่ก็จังไปดูค่ะช่วงนี้บัดอยู่แล้วบ่มีเงินอยู่่แตในบ้านนี่แหละเนาะหาอยู่หากินพอกลุ่มครอบกลุ่มครัวนี่แหละมันบ่อยากดีเน่ไอ้ลดก็อยากเพลเน่แล้ว อุปกรณ์ผ้าผ้าขายเนาะชุดใหม่มาด่าพัดจุ่มลื่นก็ใช่มันบบทันหาเงินบบทัน่านโดยพี่น้องเลยคือว่าเจ้าว่าเมื่อกี้นี่คือว่าสิลงไปไทยบ่แล้สิลงไปอีกอยู่บ่ว่าสิลงไปอีกท่ายปีนี่ไปเยี่ยมเอื้อยวันนี้แม่หันให้ไปหาเอื้อยแม่นี่เพิ่นอยู่ใส่เนาะตอนนี้เป็นยังไงเลยเพิ่นก็ยังอยู่พุ่นเลยยังอยู่วันเก่าเพิ่นยู่สวีเดนพุ่นลโอ้ เพิ่นกลับไปแล้วเนาะกลับต่างประเทศแล้วสัพี่น้องไ้เนาะนึกว่ายังอยู่ไทยอยู่หยังเนาะบ่แม่นเนาะเก่งแตเดียวไปเที่ยวมาแหละโดยโดยโดยเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นนะว่าอะไรก็นเลก็เลยแบบเนาะน้องไปงวดก่อนยังบ่ได้พ่อกับเอื้อยดิเพิ่นเลยสิให้ไปพ่ออีกเธอนึงเออแต่เราพอมีงานกันใส่รองหลามามาเอาขนมมามาพี่มาพี่มาถูกแยาไว้นี่มาถูกแย่มาถูกแย่ก่อน งเอามาให้ใจคนงามพี่น้องเอ้คนงามบ่อายเด้อเนาะผู้ย่ากับบ๊ายายอีหยังนันเว้าเริ่มเป็นแล้วแต่ว่ายังอายกว่าเก่าอีกโอ้ยหากบ่แม่นดอกเป็นไเป็นหยังเนาะบ่พี่น้องก็จักอยู่เป็นเพอีหยังกับเว้าเองคนนักนักปากะซือเนาะเอบ่เป็นหยังดอกซั่นเนาะให้เพิ่นนั่น่ได้เข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นสิปรับไปแล้วเออนั่นแหละให้เข้าโรงเรียนเด้ออันนี้สิบ่อายโอเคบ่ โอเคว่าของเห็นบ no. no. ่เห no. ็นกันต okay. wow. <PR ั้งแต่เน่น้อยพี่น้องไงเนาะเห็นแต่ซ้ำนี่ไปจักบ่เนาะเห็นเพิ่นนะเพิ่นอีกจังน้อยเอ่อตอนี้สี่ปีหาปีแล้วโดยโดยพี่น้องไงอ่าครับขอกายขอกาเนี่ยบ่มีแล้วเนาะ ใ่ไวแล้วอันนนนนนนเนเนนน่นนนน่นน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 นานนนนนนหนนน่นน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 นเห็นนนนนน้นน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 คิดนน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 ่นนนอนันนนนนยนนนนน่เนน่นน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 อนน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 นงนนนนนไนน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 นีนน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 นานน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 นอนนนนนนีนนนนไปนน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 อนนนนนน เนี่ยซ้ำซ้ำทอดมามันเห่าเนาะแต่ว่าโบมีตัวผู้โบมีตัวนันเซิงกะโมได้นั่นเลยตัวแม่นะฮะเนี่อันนั้นมันจะเป็นตัวผู้ได้หน่อเนาะตัวผู้อ๋ออย่างพอแล้ยตัวผู้นี่ยังพันว่าไก่กับเป็นตัวแม่กตัวแม่เมื่อเลยจะเป็นยังน้องเลี้ยงนะเมื่อยมีคู่คือไก่พันกับแม่เมื่อเลยเขาเจ้าคัดชันมาเป็นนั่นบ่ออเหนยเนาะพี่น้องเนาะ อากาคิดเห็นเมื่อนั่นแหละมาลงไปเราโอ้คิดว่าโอ้ยต้องไปไปเยี่ยมเมืองเงิงนไปดินน้ำสกกวาวกล้วยก้อนเพิ่นเป็นยังไงแล้วว่าฉันนอเห็นเห็นหานเมื่อก่อนนะคิดออกคิดว่าเจ้าอยู่ไทยอยู่อย่างผุนโมแม,นะม่เนาะยังบ่ได้ไปขังเบิ่งว่าคันว่าไปรอบนี้คันว่าบบยากยังก็อยากเห็นงานอยู่ไปรอบก่อนนะยากตรงที่ว่าเฮายัางบบมีบัตรบ่มียังเรียบร้อยนะในนี้มีครบแล้วเนาะพาสปอร์ตยังครบแล้วบอ แบบน้องน้อยแบบนี้อันเป็นเฮ็ดไดๆเกาะไปนี่นะพอวารจันก็ยังบุเคยพี่น้องเนเอาอันน้องเพื่อนเขาเอาเฮียนขันได้ไปได้ขันว่าอ๋อขันว่ามันน้องยังเห็ดบัดเด็ดยังได้นะะบัดประชาชนได้เป็นคนไทยยังนะโดยโดยเนาะพีน้องเพื่นเขาเฮียนพออยู่พี่อนุบาลบุคเคยมีเนาะบุคเคยมีพี่น้องเลยบ้านเฮาพอหนึ่งมาเพิ่นก็จัดตั้งขึ้นมาอยู่แต่ว่าหนึ่งมานี่พอพี่น้องชาวบ้านเฮาเนี่ยบุก้าผักลูกเนาะ เออบกล้าผาักก็โบมบีงเงินผกักละเลอกะกะเอ,อก็เลยเออเพิ่นก็เลยแบบมันบบมีคนเข่าใช้บริการเนี่ยเพิ่นก็ยกเลิกเนาะส่วนลายเอกกันอนุบาลว่าสิเอามันเข่ากันตอนแรกก็ยันบริขา่าเที่บอกว่าโบมีงเงินซื้อสุดหลังเฮียนัาที่นี่เลยเนี่ยอันพี่น้องคนจงมาสอยประมาณเลยข้าเจ้าเห็ยนหรือข้าเจ้าซื้อเขื่อนหลังเฮียนให้สุดหนึ่ง โดยโดยโดยสิเอาเพิ่นเข้าอย่น้อยเฮาก็ซื้อปื้มซื้อหยังให้แมนเนาะพี่น้องเนาะกตั้งใจเรียนล่เด้อเียนให้เก่งเด้อบงโอ้ยมาเบิ่งอยู่โอ้ยมาเท่าดปีกคือเก่าเพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นยังอายกว่าเก่าแล้วเป็นสาวนี่เาอีกเก่าอีกว่าวาได้แต่ว่าสิอายนี่นักขึ้นกว่าเก่าอดนำมือแล้วบาดนีเป็นสาวแล้วยังสิอายแลเนาะ บอกซ้ำพูดนี่ซ้ำนี่พี่น้องไงมันอันอันพูดยิ่งคือผู้ชายก็ยิ่งพี่น้องไงบอกคือญาติพี่น้องมืดแต่พูดนี่เนี่ยไปทั้งพ่อเนาะไปทั้งพ่อพี่น้องไงพี่อู่พันไปทั้งพ่อเลยเออพู้นั้นอยากไปทั้งเมน่ะคือเม่ผู้เอื้ยเพูดอืมบอกบอกอายพูดนี่พี่น้องไงเนาะโอ้เออเขาอายอืมพระพระลูกกินข้าวกินน้ำก็เอียงเกาะมือนี่ ตอนที่ยงยังท่านมีว่าจีหักอานมไมเลี้ยงน้องต้มอืมหลังบ้านเพิ่นมีห่อนไม้เลี้ยงน้องเี้ยยังลยอไม้กตัวไอ้อามาผัดมันบวมน้ำผัดเปื่อยตัวอินทติดอยู่ผัดเปื่อยโดยเมนเมนพี่้องไอมม่วงนมนขาไอ้เมื่อไหถัวหัวเมื่อไหร่นอออยังเบิดพี่้องไอซื้อมาให้เพิรนรบก่อนเนาะโอม่งหยังหนึ่งสองสามสี่หาก๊กจำ ซัมซีเป็นห่มสักนหน่อยนี่ก็คือว่าแม่นแม่เนาะเมนเมนซื้อมาให้อยู่ต้นมะมี่น้ำดอกกอนใส่เบิ่งหาเลาะสมมบงยุหัดสืบพี่น้องไงเนาะเบิ่งก่อนเป็นเพิ่นเพาะพันธุ์อย่างแน่ช่วงนี้พี่น้องไงคือสีปลูกแต่ผลนับปลูกเนาะแต่เบิ่งเนาะเราเบงยุพาเราเบงยุบาแล้วมาเยี่ยมเพิ่นตะโดนพี่น้องไงพื้นไผ่เพิ่นกะโอ้ไฟนี่ยังม่ได้เข่าเลยนี่เนาะ โอ้ยังใส่น้ำประมาณพันยูโอ้นึกว่าเข่าฟื้นเข่าไ่แล้วยังพี่น้องเไงขนาดเลือดนี่ก็ยังหมดกินเลยเน้องพี่น้องเไยมันเป็นไม่เนาะเออโดยโดยม่ได้พ่อกันโดนพี่น้องเไยเนาะแปรแปรเนาะผลกระปลูกยากไม่เพิ่นเสียเทวามาบุตรช่วงเงนหมักทัวโดยเนาะ โอ้งามอีห <on> <un> ีมักทั Engine, <survival> ่วกเคือซ่ําฮอดปู่มือพี่น้องเอ้ยอือซเมนเรามีเทคนิคการปลูกพอสมควรเนาะอ่าต้นอะมักม่วงมักมันท่วมหัวเพิ่นแล้วเอโอ้ยังยังเพิ่นยังใช้ไฟนําไอ้มานติว่าอันซอยกันเสียค่าไฟเนาะเสียผู้เดียวเด้อ๋ต้องนันน้องเสียคือเก่าอ่าแบบแบบว่าเฮาใช้นําเพิ่นเฮาต้องเป็นผู้เสียเนาะเอ3หลังเฮือนคือเก่านั่นแหละ เท่าไรก็อันเสียแต่ละเดือนซอยเพิ่นเดือนหนึ่งเซนเศร้าสองเซนไปมึงเถอะกะเป๊ามันมันสามขอบครัวเลยเนาะเพื่อนมาเก็บอยู่เพื่อนน้องโดยตรงเลยอือโดยโดยโดยเออพี่น้องไเนาะเอากะอ่าซอยกันใช่เนาะพี่น้องเนาะใช่ดีกว่าดีกว่ามุมีใช่เนาะว้าทางนี้กะนิ่นเพื่อนนิ่นแต็มักทั่วพี่น้องกับซีเมนขายง่ายแต่เมืองเนาะ คิดว่าในไรแบบในอื่นนะครัมันบดได้ขายปลูกให้หนักทั่วนี้ถือว่าทรงตามห่านเขาเปียกเดลยว่าเพอได้เนาะห้ากะลองรอดแรกแปลว่ามันปลูกปลูกกระยกมาหน่อยบดได้เหนะไอ้มันบดพอขายมันปลูกแนีเดียวลองเบิงมันจะได้ร้ายนะมันจะขายเป็นก้อนแน่เนาะปลูกอันนี้อันนึงอันนั้นอันนึงมันดดแจ็คสี่เอาไปขายมันขายยากเนาะมันก็บวพอคลายเพราะมันน้อยแน่ดินน้เขาหอมแบบเขาปลูกอันนั้นนอยอันนั้นนอย โอ้ผ oh, oh, er ู mm. ้พี <laughs> <laughs> uh, nah, man, ่น right. uh, ้องไงเนาะอันเพิ่นง่ายเฮือนครัวมาพี่โดยคืออยู่ในครัวโดยเออน้ามันสิบวมบ่ได้แถวนี้เนาะแต่ไดนี่ตั้งแต่ซื้อตะกี้เพิ่นบ่โดยเพิ่นเอามาใส่ใชเฮือนใช่น้ำกันก็ประมาณพราอของเราได้มันตายดิแมนแมนพี่น้องไงได้หน่วยเดียวใส่ช่องล่างคือนอย่างพอแล้วจ้ะพี่น้องไงเนาะมีทั้งไดมีทั้งเฮือนของเพิ่นมีตู้ยุงตู้เย็นนะมาจากเนาะ เ่อนุนนวงมีกระเพงพอสมควรอยู่สิพี่น้องไงเนาะเซนปลายก็ธรรมดาได้สามหลังคาเนาะผูกหุ่นข้างหมอ่เช่งนี้พี่น้องไงเนาะเออยังข้างคาอยู่ทั้งนั้นเนาะโอ้หุ้ยเนาะมันดินมันอยากโลมเนาะมันเพื่ออะไรฝนตกดีขนาดพี่น้องไงต้นกล้วยแล้วก็จนเป็นกอเป็นกกบาบนี้เนาะ ตังกี้มาหากันเพิ่นปลูกพี่น้องเลยโอ้เดี๋ยวดียวเดียวหนูไม้หนูไม้เลี้ยงน้องบ่เพิ่นเอิญเนี่ยนะหนูไม้เลี้ยงน้องต้องว้จะแกงก้ได้อ๊าพี่น้องไงเนาะอันขบไปเบิ้งก่อนพี่น้องเไงเอ๋เดี๋ยวว่าจันเห็นนี่อืมสู้สับลาบอยู่หนูไม้แล้วเนาะอ่ากับกล้วยกล้วยกล้วยอันนี้เฮานี่พี่น้องไงกล้วยซุกกล้วยนนี้เนาะ ก่อใหญ่ก่องามขนาดบาบนี่ป้าสัมสิเอ่อนั่นพี่น้องไงสัมสิกิน <c oughs> เอ <c oughs> อผืนบ่อเลี้ยงปลาว่อยู่นี่เนาะอืม <c oughs> อันนี้บ่ป,ป้าโตผีแดงไงเนาะเออพากันเด็ดตายมันในเด้อบ <c oughs> ่เลยเนาะมันจะขึ้น <c oughs> มันจะขึ้นสูงโพดนะ <c oughs> เนาะบ่เลยมันจะได้ขึ้นเอายากเออ <c oughs> ตัดตายมันเนาะตัดเอออยู่วอนผูกชุดหนะึ่ง มันงาลายอยู่เนาะมันจะปวตายเนาะปวตายปวตายช้ำนี่แหละปวดตายพี่น้องไงเนาะนี่ปีเปอร์อยู่ห่างปวสูงนะกล้องเพิ่นกันพี่น้องเลยหายหยากหนับมือแห่งอายเข่าหงเียนเด้อส่วนหน่อยนี่เนาะวันที่หนึ่งบวมเดือนเก้านี่โดยใหญ่บนเข่าหงเย็นเบาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กับ ครับผมมีไห้มีหมน้าอีกแนวหนึ่งก,ออกัอมันเดิมมันมีเข่าเคือนี่กับเข่าโลน, 15, 16, นุชิมะชิพุกพันเนเนาะขึ้นราคาเบิดะกูมือนี่เงินจนแบบบื้นเอาไอเออแบบโบ,บกุ้มกินกนันเข่านะก็เลยว่าโอ้ยย่าลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กะครับโบกุ้มเขา่า <laughs> เป็นปนี่ได้ไดแส่ซ่องเนาะซ่อง,งอันนเด็ดอันนั้นนะยาเลยบ่บ่ได้ยาเลยบ่มีเงินเติมเนี่ยไปบางมือลงมือบ่เนาะยังลงอยู่บ่คลิปกูมือนี้กะ ลงแบบคันว่ามือได้เน็ตมืดกระยุดก่อนโอ้โหเห็ดเป็นธรรมชาติเห็ดไทยกินไทยนี่ไปนี่เนาะโดยใช้กองแจกไปเดี๋ยวผ่านแต่ว่อันได้ดาวเงินสมงยังบผ่านไอ้นโอ้สมงยังขาดสมงด้วยแต่หึงเงินได้พี่น้องเนาะเพิ่นแกตองมือมันโบมีเงินเติมเน็ตกกหยุดก่อนหลายมือเติมโดยโดยพี่น้องแกมันจะเข้าปีเดียเพิ่นเห็ดมายังบ่ผ่านเนาะ เ,เป็นกำลังใจให้เพื่อนในเด้อพี่น้องไอ้เนาะซื้อซ่องนี่อะไรก็เดี๋ยว,ยวน,น,ออนั้สนสาวกล้วยชาแนลคือกันสาวกล้วยสาแนลโอ้ดอยพี่น้องใครสารกวกล้วยอันอยังบมดทันผ่านหลัดโท<ม>าารศัพท์กับมันดิ่นบวคคอยอยากได้บันไดไอ<ม> <c oughs> แบบมันมันอยากเทเลยเดี๋ยวใส่เบิ้งยุหันเนาะนี่ใส่สาวกล้วยอันดุครึ่งไทยลาวยุ เนาะ <No. S 2> เก่เ<อ>า,เาเขามาเห็ดแล้วมันอยากอันนั้นโอ oh, ้ี่พี่น้องเลยคนจอมเกิดความจอมว่าหลายน้อยน้อยหนึ่งกับเต็มเลยน้อหนึ่งกัถ่ายพอได้ <c oughs> นี่เราก็ไายกูมือเนาะแต่ว่ารักอยู่รักร้อยสามร้อยสี่ร้อยพีนงงย่น้องเลยไทยน้องไอ้ดวงไอเดียก็ไปอยู่เนาะโดยแบบอันเมย์หักบอมาให้เพิ่นให้เอาเงินไปให้โอ้โดยโดยพี่น้องเลยที่แท้เราก็ผักวันละแต่ว่าส่งโตนะแมนแมน อ่เป็นกำลังใจให้เนอ้พี่น้องไงสาวกล้วยสาวกล้ยยยวยเชนเวเด้อเนาะเออเอาผักติดตามมาเพื่อนอีกแน่เป็นกำลังใจนะเนาะมลูกซองเนี่ยได้ปีนี้พี่น้องไงนะเนาะลูกระสิเขาของเฮียนละมวยเงินทรงเฮียนละแบดน,นี้นะเนาะ <c oughs> ใช่ใช่ใช่มากันคนสิเขาของเฮียนใหมนะ่น่ะเสีเ่ยวเงินให้มนบะมาพี่มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเงินให้ เฮ้ยนางดีดีนางดีดีใช้ที่อายนะโอ้ยวายเด้อเนาะซื้อมีนาบ่มีนามีนาอันเท่ะเลก็หาปีบ่หาอ๋อหาปีแล้วดึงพวงพุ่เจ้ามาบอกคือกันเลยครับอันสาวกล้วยพี่น้องเนาะทอดอันลอกคาบออกมาแบบเดียวกันเลยมืดตอนเลยอันนี้เนาะไม่ได้เห็นกันลนเนาะน้องล่ะ เี war, ๋ยวเราเอาเงินให้กันไปซื้อกินอยู่ห้องเฮียนเด้อเออเนาะบ่ได้คอยบ่ได้มาเรื่อยพี่น้องกับบอจันท์ครับนั่งดีดนั่งดีดีอ่แม่นอายคนบ่อายกล้องบ่ห้องละโอ้มันต้องเฮาท้ายเิ็กน้อยเฮาบ่ต้องบอกเพิ่นเด้บ่เฮาบ่ต้องบอกว่าเฮาเปิดกล้องเฮาลักเอาเฮาลักตั้งไว้รถให้เพิ่นเฮ็ดแบบผู้เดียวเพิ่นเนาะ แต่เขาบอกว่าเขาตั้งกล้องเน่ยเด้อเนี่ยเขาปสบายดีกล้องแค่หนึ่งซี่เนี่ยเพิ่นเพิ่นเสียอายเนาะต้องเขาต้องเอาแบบว่าที่เผืนเขาหลักตั้งไว้แหละเขาแกเขาเห็ดมาสบายดีแต่โบต้องโบต้องเัินบอกเพิ่นเนาะเพราะว่าเห็นแม่น้องเสือเห็ดกับน้องเสือดอกพี่น้องเลยอ่ามาแล้วเพิ่นก็คอยเรื่องไปเองไปเลยเนาะเออเขาต้องโบต้องบอกเพิ่นว่าโอ้ตั้งกล้องแล้วมาสบายดีเนาะเออแบบเขาคอยคอยเข่าเนาะ ด้วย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 แม่แม่แม่เอาเงินไปซื้อขนมป่ะบอไม่ไม่โอ้เป็นคนไทยแล้วอันนี้นี่นี่เนี่เอาเอาเงินเอาไวปเอาเอาเงินมาซื้อขนมไปอยู่แต่หลังพ่อบาทนี่พี่น้องไงโอ้เดี้ยวซาดบาทนี้ไอคอนกางเกงไอคอนเข้ากองได้เลยนี่ แม really <AS C> ้ว่าเหมือนเมย์บัดืเมย์เหมเป็นยูทูบบ้านนี่เนาะลูกวันอายบ่าได้เด้อแบบนี้ว่าเออเมื่อเมื่อดินันลองเสื้อด้วยเด้อลองเสื้อเพิ่นเก่งไงเดี๋ยวนี้เนาะเออเพิ่นมาได้อายกล้องไงได้สองขวบแล้วลูกบาจันทร์ครับพี่น้องไงเนาะเป็นผู้หญิงคือการคนเดียวก็ได้คนเดียวเมนเอาวลุงล่ะไว้ซื้อขนมกินเด้อ

นี่แต่ว่าคอยพึ่งคอยสอนเพิ่นไปพี่น้องเลยเอ,อคือว่าฮัลเล่เอาเวลาเอาถ่ายกล้องเขาบ่ต้องบอกเพิ่นก็นได้บางเทธอเนาะให้เพิ่นเฮ็ดตัวของเพิ่นสบายเด้อเนานะก็ยังให้เพิ่นเป็นผู้ออกกล้องเพิ่อนนิ<ม>่งพบแค่เห็นเขาหยิบกล้องก็พบแล้วอเอาผู้น้อยผู้น้อยบ้านนี้ผู้น้อยเด้ออ๋อหนุ่มมือเยอะคือสี่สูกล้องได้อยู่ผู้นี้เนาะอันนี้เซอร์บียนะออ่ะเอาเงินไปซื้อกินขนมได้เพิ่นกินนุ่มเจ้าเองบ่ด โดยกินข้าวมิดแล้วว่นี่กินข้าวมิดพี่ได้ซื้อเอาซีนแห้งมาแต่งเป็นเอาให้เมย์ไปซื้อซีนไดซาเดอรซีซีนตอกมาอันป้อนอันนี้กเสียอายเลยดูเพื่อนพี่น้องกันแต่ละคนโดยเอาเบ้าเบ้าน้ำเพิ่นเรื่อยๆเนาะเวลาเขาตั้งกล้องเขาเฮียนน้เพิ่นเบ้าเพิ่นอย่างเรื่อยๆเพมันสีดึงเองเพิ่นดอกพี่น้องกันคอยเป็นคอยไปเนาะแล้วว่าน้องมีหน้าอายถ้าน้องลินน่ะนั่งอยูุถ้าน้องมีหน้าท่าน ตีแต่เปิดโทรศัพท์กระหูแล้วว่าซีเรนอืเข <โด S 1> าต้องเปิดทิกตอกหให้เพิ่นให้เพิ่นเต้นเพิ่นยังนะอากาศต้องกระชังเกตอยู่แด้วว่ามันเป็นตะเฮิงแล้วอ้กล้อ <laughs> ตั้งแต่ไหนมาเนาะ <โด S 1> แต่พ่อเพ,พ,พื่นนิกแรกครูพี่น้องาไงแค่เห็นหยกกล้องมาไปหนีหิงหิงแล้วปุ๊บเลยแล้วคนบางคนงามหนึ่งบป็นไอ้กล้องสิเป็นลาล่าแล้วเพิ่นได้บ่นี่บ่เนาะ เป็นได้แต่ยังน้อยก็เออน้องก็แบบนี้แลยๆๆแตดีเด้อไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวนํานําใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเป็นสาวแล้วขอบใจยขอบใจเด้อเนาะอ่าทุจานป้าุงเพิ่นเด้อเนาะป้าดุงเพิ่นอยู่ังไทผู้หลายได้เบิ่งเจ้าเนาะเออดพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อป้าก่อนบดนี้เด้อทางยนบ่เตียงเพิ่น่าสิไปทางอื่นต่อพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่เด้อมือหนาเด้อเอขอบใจเด้อไอเด้อมาเยี่ยมมาด่าผักซองอันเป็นกำลังใจเพื่อนเนี่ยยังบบผ่านพี่น้องไงสาวกล้วยแซนวิชเนาะยังโบทานผ่านกุนยังโบทานผ่านเสี่ยงงพยายามเอาเอาอันน้องมีนาเพื่อนเข่าเรื่อยๆเด้อเด้อชื่อซื้อเมื่อป้าก่อนหาเงินซื้อบัตรแน่ยังนไงโดยโดยแม่แหละพี่น้องเไงทำ่ะได้พื่อนจากยูทูบเพื่อจังชีมีเพื่อนที่รุ่งรุ่ง

ใอ้ออกแมเปรดูกเด้อเนาะตั้งใจเดี่ยงเพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้พี่รองไอ้ผูโอ้มืดเบิดเลยเพิ่อนอันหัวส่วนแล้วเนาะนี่แต่ใบงามๆอันนี้พี่้องเพิ่นปลูกได้ได้เด้อคือคักแท่นนี่เนาะเออเดยอเดอดอืมอ้าวมื้อนี้กัมีโอกาสผ่านมาพี่้องไอ้นำเสนอครอบครัวของ,ของอน้องกล้วยโดยอว่าวกล้วยเนาะเพียงเนาะอ่ากะโดดนานมาแล้วพี่้องไอ้ตั้งแต่ว่าจันร์ขึ้น อ่าเป็นสะพานบุญเ,เล็กๆเนาะอ่าเพือนหลังนี้ก็อาจสิคุ้นเคยกันดีพี่น้องไงจนปีสองสองปีผ่านมาแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางเพื่อนกับได้มีบุตรสองคนแล้ววอร์ซันพี่น้องไงอ่าทางสกกวาวกล้วยเพื่อนอ่าสำหรับสกกวาวกล้วยนี่ก็หลายคู่หลายคนเนาะอ่าเอฟซีไม่อาจสิยังบ่ฮู้พี่น้องไงพราะว่าเราเป็นลูกครึง่งเนาะลูกครึง่งไทยลาวพี่น้องไงแม่เป็นไทย พ่อเป็นเล่าเนาะเพี่น้องเนาะอ่ากะสืบหาเมตั้งแต่เด็กๆปู่ว่าสันพี่น้องเคยพบพ่อกันแล้วมือนี้กกเมย์เพิ่อนแกอยู่แต่ส่วนเมย์เนาะอาชีพเห็ดอ่าครอบครัวไผยมันคือกันว่าันพี่น้องไงอ่ะจังไรก็เป็นกําลังใจให้ทางสาวกล้วยเนาะพี่น้องเนาะสู่เต่าไปอีกโอ้ผลเราปลูกเล่ามากไหมเล่าพี่น้องไงลายขนาดเนาะเอาไปก่อนมือนีเด้อพี่น้องไงเนะาะน้ำเสนอสาวกล้วยให้พี่นอ้องเบิ่งซมแล้วกั ที่ขอตัวลาก่อนบันทพ่อกันไหมอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเบิด์ตสุขสุขคนพี่น้องเลยเมื่อเด้อบ๊ายบายโอ้ยขนาดดูคนเนาะพี่น,น้นองเนาะ